อันนี้นะคะนางสวาหะนะคะ นางสวาหะเนี่ยค่ะสวยมากนะคะ เวลาโตขึ้น ตอนนี้ก็มีไซส์4นิ้วแบ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคาต้นละ60 บาทนะคะ นางสวาหะนี่นะคะ ใบเขาจะเป็นออกใบไทยใบใหญ่นะคะ กัดออกสีชมพูอมม่วงนะคะ สีสวยมากนี่ค่ะ ข้างๆกันก็เป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะ เวลากัดคือจะกัดออกสีแดงๆนะคะ สีแดงๆส้มๆเนี่ยค่ะสวย นี่ค่ะนี่รามสูรนะคะ รามสูรไม้ใบยาวนะคะ ตอนนี้ต้นลูกเริ่มออกแล้วนะคะ ใครที่รออยู่เนี่ยค่ะ อันนี้คือถ้าเต็มฟอร์มจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกที่มีแบ่งนะคะ วันนี้ก็จะมีแบ่งไซส์4นิ้วนั่นเองนะคะ รามสูรค่ะ นี่ให้ดูฟอร์มเต็มๆของรามสูรนะคะ เป็นใบยาวค่ะ มาจากสีเขียวล้วนนะคะพอกัดเต็มจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีลวดลายขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างๆกันอันนี้จะเป็น ทดเอ้ยไม่ใช่ กุ้งพลักหน้าทองนะคะพลักหน้าทอง มีหูใต้ใบนะคะ ตัวนี้เวลาโตขึ้นก็จะเป็นสีออกเปอะๆนะคะ เขียวอ่อนเขียวเข้ม แล้วก็จะมีเม็ดสีชมพูขึ้นนะคะ บนพื้นใบ อันนี้คือพระรักหน้าทองนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็มีไม้หัวมาแบ่งด้วยนะคะพระลักษณ์หน้าทองค่ะ อันนี้รามสูรนะคะ ใครที่รอต้นลูกอยู่นะคะ รามสูรเริ่มมีลูก4 นิ้วออกแล้วนะคะนี่ค่ะ เป็นไม้ใบยาวนะคะสำหรับรามสูรขออยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะ สังเกตได้ว่าเม็ดเริ่มขึ้นนิดหน่อยแล้วนะคะพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูใบอาจจะเล็กลงนิดนึงนะคะ เนื่องจากเขากำลังออกดอกนะคะนี่พลอยชมพูก็จะมีแบ่ง 50 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูไม้โทนเข้มแล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วใบเลยนะคะ นี่ค่ะ ยุทธหัตถีนะคะ สวยมากอันนี้เป็นไม้ที่โตขึ้นแล้วใบแข็งมากนะคะ กระดูกชัดแล้วก็พื้นใบจะกัดออกสีชมพูแบบนี้นะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นไม้ที่เป็นพื้นขาวมาก่อนนะคะ พื้นขาวออกเขียวนะคะ อันนี้คือยุทธหัตถีนะคะ เพิ่งเริ่มงามกลับมางามนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้จอมที่เอาไปผ่าหัวมานะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะ เวลาโตก็เนี่ยค่ะ แล้วแต่ใบเลยสังเกตได้ว่าเม็ดแดงเนี่ยขึ้นทุกใบนะคะ เดี๋ยววันนี้มีเพชรเจ็ดสีนะคะด่างแบบเยอะๆนะคะ มาให้เลือกทั้งหมดประมาณ3หมายเลขนะคะ 3-4 หมายเลขประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นหมายเลข1นะคะ ขอราคา100 บาทนะคะ เพชรเจ็ดสีค่ะ ต่อไปหมายเลข2นะคะ หมายเลข2ใครชอบตัวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ วันนี้มีเบอร์มาให้เลือกนะคะ อันนี้เอาไป100 บาท หมายเลข2ค่ะ เม็ดแดงเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่อันนี้เบอร์ล่าสุด ต่อไปอันนี้เป็นด่างเปิดนะคะ ออกแนวลายหินอ่อนนิดนึงนะคะ สีสวยนี่ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่100 บาทเช่นเดียวกันเบอร์3นะคะ ด่างตั้งแต่ใบแรกเลย ต่อไปเบอร์4นะคะ ติดด่างมาแบบนี้นะคะ เบอร์4ขอ70 บาทละกันนะคะ เบอร์4นี่ค่ะ อันนี้เทพดารุณีนะคะ เทพดารุณีจะอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ เทพดารุณีค่ะ เป็นไม้หายากนะคะ ตัวนี้ค่ะ อัปเดตไม้ด่างนะคะ อันนี้พรเจ้าสัวนะคะ ด่างสวยมากนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในฟอร์ม4 นิ้วนะคะ พรเจ้าสัวนี่นะคะ ใครรับนะคะ อันนี้หนูแบ่งให้80 บาทนะคะ เผื่อใครสนใจอยากเอาไปเลี้ยงนะคะ เป็นพรเจ้าสัวด่างสวยเลย อันนี้ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ นี่ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา120 บาทนะคะสำหรับไก่แก้วสวรรค์ค่ะ อันนี้เมืองเกาะเกตนะคะ อันนี้จะเป็นแบบด่างเยอะเลยนะคะ ด่างสวยค่ะ บางทีเรียกด่างลายหินอ่อนนะคะ ต้นนี้ฟอร์ม3ใบนะคะ ใครรับเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้ขอราคา110 บาทนะคะ110 บาท เมืองเกาะเกร็ดค่ะเนี่ยค่ะ นาลีบุรพานะคะ เวลาเต็มฟอร์มจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือตรงที่เขียวเนี่ย อันนี้คือตรงเขียวมาก่อนนะคะ จะกัดแบบนี้ แต่ตรงป้ายคือป้ายทึบๆนะคะเนี่ยค่ะ อย่างดูใบล่างก็จะเห็นชัดนะคะ เป็นเขียวแล้วก็ป้ายชมพูนะคะ แต่พอโตขึ้นสีก็จะเริ่มกัดมาด้วยตรงเขียวนะคะ อันนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทสำหรับ4นิ้วนะคะ ป้ายมาแต่เด็กนะคะ เป็นเขียวป้ายชมพูแต่เด็กเลย แต่ว่าไอ้ตรงกัดสีเนี่ยจะกัดถึงตอนโตนะคะ แก่ตัวถึงจะกัดค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับนาลีบูรพาเอาไปต้นละ80 บาทนะคะ นาลีบูรพาก็เนี่ยค่ะป้ายมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แล้วพอโตขึ้นตรงเขียวๆก็กัดสีชมพูมาอีกค่ะ อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ จะเป็นแบบอันนี้จะเป็นแบบ60 บาทนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสี ด่างมาแล้วค่ะ แต่ด่างไม่เยอะนะคะ พวกนี้ก็จะโตเร็วแล้วก็จะโตดีกว่าพวกด่างเยอะๆนะคะ เดี๋ยวหนูเอาด่างเยอะๆให้ดูด้วยนะคะ อย่างไซส์นี้จะอยู่ที่60ค่ะ นี่ด่างเยอะๆจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ โตช้ามากแล้วก็มีโอกาสตายสูงนะคะ ถ้ายิ่งเป็นขาวทั้งใบแบบนี้ค่ะ คือด่างขาวนะคะ เผือกนั่นเองนะคะ แต่อันนี้ยังดีว่ามีอยู่ใบหนึ่งติดเขียวมานะคะ อันนี้ลูกไม้ผสมพรพระร่วงนะคะ สีจะออกเพิงๆออกน้ำตาลนะคะ เอาไปต้นละ60 บาทนะคะสำหรับลูกไม้ผสมพรพระร่วงค่ะพลอยชมพูนะคะพลอยชมพู อันนี้เอาไปต้นละ50 บาท เป็นไม้โทนเข้มนะคะสำหรับพลอยชมพูค่ะนี่เจอสีบุรีรัมย์อยู่1ต้นนะคะ ใครสนใจเอาไปต้นละ50 บาทนะคะ สีบุรีรัมย์นี่ทรงใบชัดเจนทรงใบสวยนะคะ ปลายใบแหลมๆค่ะ อันนี้พรมคีรีนะคะพรมคีรีเอาไปอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะพรมคีรีเป็นไม้ชมพูนะคะ พอโตขึ้นจะเป็นชมพูเปิดๆด้วยนะคะ อันนี้สีชมพูเหมือนกันจะเป็นชมพูแบบเข้มเลยนะคะ มีชื่อว่าพรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์นี่ เอาไปอยู่ที่ต้นละพรสวรรค์เอาไป100 บาทนะคะสำหรับพรสวรรค์ไม้สีสดค่ะตัวนี้ ไก่สวรรค์นะคะ ไก่สวรรค์พื้นจะเป็นเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มีกัดแดงมานะคะ ไก่สวรรค์อยู่ที่ต้นละ 70 บาทนะคะ ไก่สวรรค์ ไก่ตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งนะคะ ต่อไปนะคะ ไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงาม น่าจะกัดส้มๆนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะ ไก่ตัวงามค่ะ มงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ มงคลทรัพย์จะเป็นพื้นออกขาวอมชมพูนิดหน่อยนะคะ แต่พอโตขึ้นชมพูก็อาจจะเยอะได้มากกว่านี้นะคะ มีประมาณตอนนี้เหลือประมาณ 4-5 ต้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเจอเพิ่มเติมยังไงจะมาอัปเดตให้นะคะ มงคลทรัพย์ให้ไปต้นละ 50 ค่ะ อันนี้ชมพูทวีปนะคะ ด่างสวยมาเลยนี่ค่ะ เป็นไม้ป้ายชมพูแล้วก็เป็นไม้กัดสีด้วยนะคะ ตรงเขียวเขาก็จะกัดด้วยนะคะ ไซส์นี้เอาไปต้นละ 100 บาท ฟอร์ม 4 นิ้วนะคะ ชื่อว่าชมพูทวีปค่ะ นางกิรินีเทวีนะคะ ต้นละ 35 บาทค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตับนางสงกรานต์นะคะ นางกิรินีเทวี เพชรชมพูนะคะ เพชรชมพูอันนี้เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นกัดออกชมพูพาสเทลนะคะ ให้ไปต้นละ 60 บาทนะคะ ขออภัยตัวนี้ชื่อเพชรไพลินนะคะ เพชรไพลินอันนี้เขื่อนนะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ เริ่มมีออกอีกรุ่นนึงแล้วนะคะสำหรับเขื่อนสิริกิติ์ก็จะอยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์ข้างในกัดออกชมพูข้างนอกออกเขียวเปิดนะคะอันนี้ลูกไม้เหลืองในชมพูนะคะต้นละ 120 บาทนะคะสำหรับลูกไม้เหลืองในชมพูแล้วก็มีเม็ดด้วยนะคะ เม็ดจะออกสีแดงๆเม็ดจะใหญ่หน่อยนะคะ ต่อไปนะคะมีชื่อว่าทองพันช่างค่ะ ลวดลายเขาจะเป็นแบบขีดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรงใบยาวนะคะทองพันช่างก็จะเป็นไม้เก่าเหมือนกัน ขีดจะออกแดงๆส้มๆแบบนี้นะคะนี่อันนี้ขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ทองพันช่างนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ ที่ตรงสะโพกใบมันจะบีบๆเข้ามาหน่อยนะคะ มีแข้งค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ เป็นลูกไม้ออกโทนชมพูขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ ต้นละ 60 บาทนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณก็เป็นไม้ตามหานะคะ ใครชื่นชอบก็สามารถสะสมได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าชมพูนะคะ ถ้าช่วงไหนไม่มีแดดมันก็อาจจะเปิดขาวมาแบบนี้ได้นะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณค่ะไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยเหมือนกันนี่แล้วก็ซวงอีสานมีพี่ถามเข้ามานะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้บอกได้เลยว่าทำยากนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะไซส์นี้ก็คือไซส์เล็กสุดนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ราคายังค่อนข้างสูงอยู่นะคะสำหรับไม้ตัวนี้ที่ขายกันในท้องตลาดซวงอีสานนะคะ เนื่องจากก็เป็นไม้ได้รางวัลด้วยนะคะ ก็เป็นไม้นี่ปลายชมพูนะคะ ใบ เป็นใบไทยนะคะใครสนใจนะคะวันนี้มีแบ่งอีก1ต้นนะคะตัวนี้เลยนะคะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะเดี๋ยวเอียงให้ดูนะคะเป็นฟอร์ม4 นิ้วเล็กๆแบบนี้นะคะ ใบกลมแป้นนะคะฉัตรทินกรนะคะฉัตรทินกรเอาไปอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะฉัตรทินกรจะเป็นไม้ใบกลมนะคะมีเม็ดด้วยนะคะบนพื้นใบนี่อันนี้สบายนางฟ้านะคะสวยมากเริ่มแบบชมพูละเลื่อมาแล้วนะคะให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสบายนางฟ้า เดี๋ยวถ้าวันนี้นะคะไม่มืดซะก่อนเดี๋ยวหนูพาไปชมแม่นะคะหลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะสีสวยมากนะคะเวลาเขาเต็มฟอร์มสบายนางฟ้าค่ะนี่ค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้านี่ อันนี้จะเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะต้นแม่พันธุ์โตขึ้นจะเป็นสีชมพูประมาณนี้นะคะสำหรับสบายนางฟ้าเดี๋ยวพาไปชม4 นิ้วอีกทีหนึ่ง4 นิ้วจะอยู่ที่100 บาทนะคะอันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะต้นไม่สูงค่ะนี่สำหรับแม่เขาก็สูงไม่ถึงประมาณ20 เซนได้นะคะสำหรับต้นแม่เขาต้นลูกก็จะเดี๋ยวเอาไปให้ชมนะคะเป็นฟอร์ม4 นิ้วเตี้ยๆมาเลยนะคะชมพูก็จะเริ่มมาแล้วนะคะแต่ว่าเขาจะกัดเต็มฟอร์มเมื่อโตขึ้นจะชมพูแบบนี้เลยนะคะสบายนางฟ้า ต้นเล็กก็จะอยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วนี่ค่ะสวยเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะสุดปรารถนานี่ อันนี้จะมีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วนะคะสุดปรารถนา สายพระเนตรนะคะสายพระเนตรตอนเด็กพื้นเขียวแบบนี้เลยนะคะพอโตขึ้นนะคะเขาก็จะกัดสีแดงนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทสายพระเนตรค่ะยักษ์กูเปลันนะคะไซส์นี้อยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับยักษ์กูเปลันค่ะนี่นะคะนี่ก็จะมีประมาณ 2-3 ต้นนะคะยักษ์กูเปลันเนี่ยค่ะกำลังสวยเลยนะคะเม็ดเริ่มขึ้นแล้วนะคะอันนี้นะคะพระโมคคัลลานะนะคะเมื่อเช้าไปชมต้นแม่มานะคะแดดเปรี้ยงเลยสีเขาจะออกกัดแดงเต็มใบนะคะตัวนี้อยู่ที่40 บาทนะคะพระโมคคัลลานะค่ะอันนี้ลูกไม้ไก่นะคะหน้าส้มนะคะตัวนี้นี่ค่ะ ทรงใบไก่เลยนะคะแบบนี้ก็จะเป็นตระกูลไก่ส่วนใหญ่จะทรงใบนี้นะคะมีไม่กี่ตัวค่ะที่ทรงเป็นใบแบบคนละแบบกันนะคะอันนี้ลูกไม้ไก่ส้มขอ50 บาทนะคะ หน้าสวยมากนะคะตัวนี้อันนี้จันฉายนะคะจันฉายต้นละ50 บาทนะคะสำหรับจันฉายไม้เก่าค่ะตัวนี้เป็นใบไทยนะคะอันนี้จะชื่อว่าราชพฤกษ์นะคะราชพฤกษ์ นี่เป็นตัวเขาเรียกว่าคู่เหมือนกับหลวงราชนะคะผัด เขาเรียกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดนะคะสำหรับหน้านี้นะคะขออยู่ที่ราคา25 บาทราชพฤกษ์ค่ะอันนี้มนต์สวรรค์นะคะต้นละ35 บาทนะคะมนต์สวรรค์นี่ค่ะ อันนี้ม่วงมงคลนะคะม่วงมงคลต้นละ60 บาทนะคะม่วงมงคลค่ะนี้พญาไกรสอนสิงหราชนะคะพญาไกรสอนสิงหราชเดี๋ยวเขาจะกัดสีมาอีกนะคะตัวนี้อยู่ที่ต้นละเอาไป100 บาทนะคะพญาไกรสอนสิงหราชค่ะ นี่ค่ะอันนี้สีมหาโพธิ์นะคะต้นละ50 บาทนะคะเริ่มชมพูมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะฟอร์มเตี้ยๆนะคะสำหรับสีมหาโพธิ์ต้นละ50ค่ะใบโพสวยนะคะอันนี้ไผ่นะคะมีชื่อว่าไผ่ลุ่งอรุณนะคะไผ่ลุ่งอรุณอันนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ใบดกๆนะคะฟอร์มเตี้ยอันนี้ขอต้นละ90 บาทนะคะมีชื่อค่ะชื่อไผ่ลุ่งอรุณนะคะ นายทองเหม็นนะคะต้นละ50 บาทนะคะนายทองเหม็นก็จะเป็นพื้นออกแดงเขียวนะคะบนพื้นใบผิวๆนะคะสำหรับนายทองเหม็นเอาไปต้นละ50ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะเนี่ยค่ะที่หนูบอกผสมมิตรไมตรีนะคะตัวนี้เขาจะแดงได้มากกว่ามิตรไมตรีเพราะว่าเนี่ยค่ะขอบเขาจะเหลือนิดเดียวนะคะมิตรไมตรีขอบเขียวจะเยอะกว่านี้นะคะเป็นลูกไม้ผสมมาเบอร์9นะคะขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะลูกไม้เบอร์9ค่ะต่อไปนะคะแดงข้างในขอบข้างนอกจะเป็นสีเขียวอันนี้มีชื่อว่าองค์หญิงธัญฉัตรนะคะองค์หญิงธัญฉัตรให้ไปอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะองค์หญิงธัญฉัตรทรงใบจะออกรีๆหน่อยนะคะตัวนี้ดารารายนะคะดารารายไม้ฟอร์มพุ่มค่ะตัวนี้เอาไปต้นละ50 บาทนะคะดารารายอันนี้อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะไก่อัมพันนะคะไก่อัมพันเอาไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่อัมพันลายเขาจะเป็นขีดแดงๆนะคะตัวนี้นี่นะคะไก่แก้วมาลายทองใครสนใจอันนี้เป็นไม้หัวนะคะหัวนี้ค่อนข้างโตเลยนี่ค่ะขออยู่ที่300 บาทนะคะไก่แก้วมาลายทองค่ะไม้หัวนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นขุนเมืองนะคะไม้เก่าหายากแล้วนะคะขุนเมืองเดี๋ยวหนูถ่ายหัวให้ชมนะคะสำหรับขุนเมืองนี่ค่ะค่ะขุนเมืองหัวประมาณนี้นะคะใครสนใจนะคะอันนี้เอาไปอยู่ที่ต้นละเอาไป90 บาทนะคะขุนเมืองไม้หายากค่ะตัวนี้เนี่ยค่ะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะวันนี้มีหนุมานอมพระพากับออกศึกมาด้วยนะคะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมหาราชานะคะเดี๋ยวหนูขุดให้ดูค่ะค่ะอันนี้หนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงอันนี้กัดเต็มฟอร์มแล้วนะคะใครสนใจนะคะหัวนี้หนุมานเชิญธงให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะหนุมานเชิญธงค่ะนี่นะคะอันนี้จะเป็นไม้หัวนะคะก็จะส่งแบบหัวติดใบพี่ๆสามารถรับไปแล้วก็ลงปลูกได้เลยนะคะใบมันอาจจะมีเหี่ยวนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับไม้หัวแต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะพวกไม้หัวนะคะตัดใบเดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาใหม่นะคะทนมากนะคะลืมบอกนะคะหัวพวกนี้อายุไม่ต่ำกว่า6 เดือนนะคะกว่าจะได้ไม้หัวก็จะเป็น ใบที่เต็มฟอร์มแล้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้นี่ไม้เน้นหัวนะคะ ถ้าใบไปถึงพี่ๆสามารถตัดออกได้เลยค่ะ อันนี้หนุมานออกศึกนะคะ ไม้หัว ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไป 70 บาทนะคะสำหรับ หนุมานออกศึกนะคะ สีจะออกโทนแดง เดี๋ยวไปดูอมพระพากันต่อค่ะ อันนี้หนุมานอมพระพานะคะ อมพระพาโทนชมพูขาวนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 60 บาท เช่นเดียวกันหนุมานอมพระพาค่ะนี่ค่ะนี่พรมฤาษีฟอร์มกอเลยนะคะ นี่มีหลายหน่อนะคะ สังเกตได้ว่าหัวค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะว่านี่อันนี้หน่อ3หน่อกำลังแทงเลยนะคะ ห่างกันอยู่ เอาไปต้นนี้ขอราคา100 บาท เอาไปทำพุ่มทำกอได้นะคะพรมฤาษีเป็นไม้หัวค่ะนี่อันนี้หนูสวมกระถางไปให้นะคะ กอมันจะได้ไม่แตกนะคะ ตัวนี้ อันนี้ชินบัญชรนะคะ ไม้หัวอันนี้ขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ ชินบัญชรนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สีชมพูหวานๆนะคะ ตัวนี้มีหัวแล้วนะคะใครสนใจนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะ ลูกไม้ตัวนี้นี่ค่ะ ขอเป็นลูกไม้รหัสกอไก่ค่ะนี้ลูกไม้ชมพูนะคะ รหัสขอไข่ขออยู่ที่50 บาทนะคะ หัวประมาณนี้นะคะ ขอไข่ค่ะเนี่ยค่ะ แหลมทองนะคะล่างที่ยังไม่เต็มก็จะค่อยๆกัดมานะคะ จนเป็นชมพูล้วนได้เลยนะคะ ตอนนี้มีกระถาง4 นิ้วเป็นไม้กระถางนะคะ อยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ แหลมทองตอนนี้มีแบ่งอยู่ค่ะนี่ค่ะนี่จะเป็นจังหวัดสุโขทัยนะคะ ตัวนี้เป็นใบไทยตัวเก่านะคะ หรือว่าสุโขทัย1นั่นเองนะคะ ใครรับนะคะ หัวนี้ขอราคาไป100 บาทนะคะ สุโขทัยค่ะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆฟอร์มกอนะคะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆฟอร์มกอเนี่ยค่ะ ลายสวยมากนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคากอนี้เอาไป110 บาทนะคะ110 บาทสำหรับยักษ์ตีเมฆค่ะ เดี๋ยวอันนี้หนูสวมกระถางให้นะคะ ฐานไหนขุดมาดินไม่แตกก็จะสวมกระถางให้เลยนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะรากเยอะมากนะคะ ไม้พวกนี้จะอยู่ในรังนะคะ แล้วก็มันจะเป็นไม้ที่ลงหัวแล้วทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะคือมีชื่อว่าแหลมทองนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเต็มฟอร์มนะคะ ได้ขนาดนี้เลยนะคะ เป็นไม้กัดสี นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นมีชื่อว่าสุรเสนนะคะพญาสุรเสนนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นไม้หัวนะคะ ใครสนใจนะคะ หัวนี้นี่ค่ะกัดสีเต็มนะคะ ขออยู่ที่ราคาไป90 บาทนะคะพญาสุรเสนค่ะ อันนี้นะคะมหาชัยนะคะ นี่มหาชัยอันนี้ให้ไปอยู่ที่หัวละ200 บาท เป็นไม้ป้ายนะคะนี่หัวค่อนข้างโตเลยนะคะ มหาชัยค่ะนะคะ อันนี้นางไหมนะคะ หัวนี้มี2หน่อป้ายสวยๆเลย นางไหมต้นนี้นะคะโอ้ มี2ต้นแบบนี้นะคะ มีหัวแล้วนะคะ ขออยู่ที่ราคา 120 บาทนะคะ120 บาทนางไหมค่ะนี่นะคะนี่จะเป็นงานหัวของรักเอยนะคะต้องบอกก่อนว่าไม้ตัวนี้หัวไม่ใหญ่นะคะด้วยเขาเป็นสายพันธุ์ด่างนะคะนี่ค่ะอันนี้มี3หน่อด้วยกันนะคะในหัวนี้นี่ใครสนใจนะคะรักเอยหัวนี้ขออยู่ที่160 บาทนะคะสำหรับรักเอยค่ะไม้ด่างนะคะนี่ค่ะนี่จะเป็นพรมคีรีนะคะจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะเขาจะมีความเปิดมาด้วยนะคะมีความชมพูด้วยพรมคีรีก็จะมี4นิ้วแบ่งอยู่2ไซส์นะคะมี50กับ90นะคะสำหรับพรมคีรี นี่ค่ะอันนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์แบบไม่ด่างนะคะแบบไม่ด่างหรือแบบแผงนั่นเองนะคะอันนี้เริ่มมีลูกๆนะคะแทงหน่อขึ้นมาจากหัวแล้วนะคะใครสนใจหัวนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ100 บาทศิลานักปราชญ์ค่ะด้านหลังนี่จะเป็นลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะใครสนใจไม้หัวจะอยู่ที่120นะคะสำหรับไม้หัว ลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะสีออกน้ำตาลเพิงๆค่ะอันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะเป็นเจ้าจักรพรรดิด่างอันนี้จะมี ลูกติดหนึ่งหน่อนะคะมีหัวแบบนี้เลยนะคะต้นนี้นะคะใครรับขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอ90 บาทละกันนะคะต้นหัวใหญ่นะคะมี2หน่อในกระถางนะคะเป็นไม้ด่างนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกระถางค่ะบอกผิดนี่มี2หน่อในหัวนะคะ คุ้มมากอันนี้นะคะ นี่ค่ะนี่เป็นไม้เหลืองกระดูกดำนะคะใครรับนะคะหัวนี้ขออยู่ที่ราคาหัวละ200 บาทนะคะนี่ค่ะ นี่ขุนศรีโคชคงนะคะขุนศรีโคชคงอันนี้คือกัดมาแล้วนะคะจากที่ตอนเด็กใบเขาเขียวล้วนเลยนะคะนี่ใครสนใจนะคะขุนศรีโคชคงอันนี้อ๋อสองหน่อนะคะในหัวนี่ใครสนใจเดี๋ยวให้ดูหัวก่อนค่ะ นะคะใบยาวสวยนะคะสำหรับหัวขุนศรีโคชคงก็ไม่ค่อยมีมาแบ่งนะคะจากในแปลงเนี่ยเจออันเดียวนะคะขออยู่ที่ราคา120 บาทนะคะขุนศรีโคชคงค่ะ นี่ค่ะอันนี้บัวแก้วนะคะใบกลมชมพูนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะบัวแก้วจะเป็นกลมออกถ้วยๆนะคะตัวนี้น่ารักมากค่ะบัวแก้ว สำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะโทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะก็วันนี้มีไม้หัวมาแบ่งนิดหน่อยนะคะใครสนใจพันธุ์ไหนหัวไหนก็สามารถจดชื่อไว้ได้เลยนะคะหนูอาจจะไม่ได้ถ่ายทั้งหมดให้ชมนะคะเพราะว่าบางทีมันเนี่ยค่ะมันเยอะมากนะคะในหนึ่งหลางที่ลงแปลงไว้คือมีหัวหลากหลายสายพันธุ์เลยก็เดี๋ยวทยอยถ่ายลงให้ชมนะคะสำหรับไม้หัววันนี้นะคะก็ฝากเบอร์โทร 0642824363 อันนี้เป็นเบอร์โทรที่สวนนะคะโทรได้ตลอดเลยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะก็มีบอนสีสวยๆลงให้ชมทุกวันเลยนะคะบอนที่สวนก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะเป็นบอนสีที่ทำเองทั้งหมดนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะพันธุ์นอกเหนือจากนี้ก็สามารถถามมาได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ